การเอาชีวิตรอดในป่ากว้างทำให้คนหิวจนแทบบ้า ผู้ชายคนนี้คิดจะออกไปหาวิธีกินแมงป่อง แต่ไม่ทันไรเขาก็หมดสติไปในทันที หัวกระแทกจนแตก ยังพูดเบลอๆว่าอยากกินแมงป่อง ที่นี่คือดินแดนร้างในแอฟริกา กลุ่มคนบ้ากำลังเอาชีวิตรอดในป่า เวลาผ่านไปถึงวันที่ 22 ตอนบ่าย 4 โมงกว่า ท้ายออกสำรวจซากปรักหักพัง ที่นี่ดูรกร้างอย่างมาก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนกับอยู่ในทางตัน เขาแค่ยกอิฐก้อนหนึ่งแล้วกลับไป ที่นี่เหล็กแผ่นแน่นอน ยังไม่มีประโยชน์เท่าอิฐก้อนหนึ่งเลย วาดและจอฟพวกเขาก็ออกไปสำรวจข้างนอก พวกเขาต้องการหาน้ำผึ้งมากิน There is some buzzing around it, but I want to check out if there is some honey in there that we can get. That would be awesome. คนที่มีสติปกติจะไม่หาน้ำผึ้งในแอฟริกา บริเวณนี้รอบๆน้ำผึ้งโล่งเตียนหมดเลย การต้มกระดูกด่างยังมีหวังมากกว่าการหาน้ำผึ้ง พวกเขามาถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เห็นว่ามีใบไม้ไหลออกมาจากโพรงต้นไม้ พวกเขาคาดว่าน่าจะมีรังผึ้งอยู่ข้างบน และย้ายโต๊ะเหล็กมา วาดยืนอยู่บนโต๊ะและตัดเปลือกไม้ออกบ้าง ลองเลยดูแล้วรู้สึกไม่หวาน พวกเขาเข้าใจผิดคิดว่าใบไม้เป็นน้ำผึ้ง วาดได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นกิ่งไม้ แต่โจฟไม่เชื่อ เขาต้องลองชิมด้วยตัวเอง บางทีพวกเขาอาจไม่ได้ไม่เชื่อเพื่อนร่วมทีม แต่ความอยากอาหารอาจมีมากกว่า ยอมพลาดก็ไม่ยอมปล่อยผ่าน โจฟกำลังตรวจสอบโพรงต้นไม้อย่างจริงจัง หวังว่าจะเจออะไรที่มีค่าอยู่ในนั้น แต่ดันเผลอให้เศษตกใส่ตา ทันใดนั้นเขาก็เหมือนหยุดนิ่งไปทั้งตัว Alright, welcome back บริโจฟใช้ขวานตัดรอยแตกบนต้นไม้ เขาขุดเอาก้อนเรซินจำนวนมากออกมา ก้อนเรซินเหล่านี้มีปริมาณน้ำตาลไม่มากนัก อย่างมากก็แค่ใช้ชงชาเท่านั้น เมื่อกลับมาที่ที่พัก โจฟต้องการสกัดก้อนเรซินเหล่านี้ เขานำมันไปวางบนตะแกรงเหล็กแล้ว ให้ความร้อนจนละลาย อาจจะได้ปริมาณน้ำตาลบางส่วน ซึ่งอาจมีแคลอรี่อยู่บ้าง โจฟปรารถนาอาหารมากที่สุด ท้ายที่สุดพวกเขาหิวโหยมาเป็นเวลานาน ทีมสตีเวนอยู่ทางนี้ พวกเขามาถึงแหล่งน้ำใหม่ แต่ที่นี่มีฮิปโปอยู่มากมาย ฮิปโปในแอฟริกาฆ่าคนมากกว่าสิงโตเสียอีก พวกเขาจึงจำเป็นต้องออกไปหาแหล่งน้ำใหม่ เดินเท้าไป7 ไมล์และใช้เวลาหลายชั่วโมง แม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็หยุดพักกลางทางไม่ได้ พวกเขาเดินตามร่องน้ำไปเรื่อยๆ และในไม่ช้าก็เข้าสู่พื้นที่โล่งกว้าง ที่นี่มีแหล่งน้ำ และยังมีเรือเล็กที่ถูกทิ้งไว้ รวมถึงมังกรเหล็กขนาดใหญ่ พวกเขารู้สึกว่ามันน่าประหลาดใจ แฟรงค์ไม่รู้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มังกรเหล็กขนาดใหญ่นี้มีคุณค่าหรือไม่ สตีเว่นคิดว่ามังกรเหล็กสามารถเป็นที่พักพิงที่ดี แต่แฟรงค์ไม่อยากอยู่ข้างใน การเดินทางไกลทำให้เขารู้สึกเหนื่อยและขาดน้ำ อลิสาก็รู้สึกสิ้นหวังกับที่นี่เช่นกัน เรือหนึ่งลำกับมังกรเหล็กหนึ่งตัวจะทำอะไรได้บ้าง จริงๆ แล้วที่นี่เคยเป็นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าขนาดใหญ่ กรงพวกนี้เคยใช้เพื่อปกป้องเหยื่อ พ่อมีฐานล่าสัตว์และอุปกรณ์มากมาย แฟรงค์คิดว่าการขังคนไว้ในกรงมันแปลกดี เหมือนกับให้สัตว์มาดูคนยังไงอย่างนั้น ในถิ่นทุรกันดารที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ดูเหมือนว่ามนุษย์จะต้องการกรงนี้มากกว่าสัตว์ แฟรงค์กับอลิสาไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ แต่สตีเวนดูเหมือนไม่สนใจ ชีวิตสำคัญกว่าหน้าตา แฟรงค์ไม่เต็มใจนัก แต่ก็ไม่มีทางเลือก เพราะตอนนี้เขาไม่มีแรงพอที่จะสร้างที่พักได้เลย สุดท้ายทุกคนก็ยอมตกลงอยู่ในกรง พวกคุณคิดว่าไงกันใช่ ตอนนี้ฉันเริ่มชอบแล้ว เราโอเค คืนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราได้นอนพักและเตรียมตัว เราสามารถก่อไฟในนั้นได้เดี๋ยวไปหาไม้ฟืน แล้วปิดประตู ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว คืนนี้อาจลองหาอาหารด้วย ลงเบ็ดในน้ำดู แล้วดูว่าจะเป็นยังไง เวสกับเคลวินกำลังตกปลาอยู่ พวกเขาใช้แมลงเป็นเหยื่อล่อ การตกปลาเป็นเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้ ความฝันที่ยังไม่เคยทำได้เพราะกลัวจระเข้ พวกเขาไม่เคยตกปลาเลยสักครั้ง ลองใช้วิธีจับปลามานับพันวิธี แต่ก็ยังไม่เคยสำเร็จ แม้จะเคยเก็บปลาดำลายจุดได้ตัวหนึ่งระหว่างทาง แต่นั่นก็ไม่ถือว่าเป็นการล่าสัตว์อย่างแท้จริง บางทีจระเข้ตัวนี้อาจเป็นเหยื่อของพวกเขา แต่พวกเขากลับหลีกเลี่ยงมันเพราะความกลัว สองคนนี้ช่างน่าขำ ไม่เคยคิดหาวิธีจัดการกับจระเข้ตัวนี้เลย ไม่งั้นคงได้จัดงานเลี้ยงใหญ่ไปแล้ว พวกเขาเจอจระเข้ตัวนี้ที่ริมฝั่ง ยังไม่ทันเข้าใกล้ก็วิ่งหนีไปแล้ว ตามหลักแล้วจระเข้ควรกลัวพวกเขามากกว่า แทนที่จะเสียเวลาอยู่ที่นี่ ย้ายไปสมทบกับคนอื่นให้เร็วขึ้นดีกว่า สตีเว่นใช้ชีวิตอยู่ในกรง อลิซาเก็บฟืนที่เผาไหม้คืนนี้ แฟรงค์เจอปลาตายตัวหนึ่งที่ริมฝั่ง นี่สามารถใช้เป็นเหยื่อล่อได้ พวกเขาจัดเตรียมอุปกรณ์ตกปลาไว้ที่นี่ทันที หวังว่าจะจับปลาได้ กลุ่มวาดกำลังรวมตัวกันที่นี่ เขากำลังชักชวนโจฟูให้ย้ายไปด้วยกัน โจฟูรู้สึกผูกพันกับที่นี่มาก แต่การอยู่ที่นี่ก็ไม่มีความหมายอะไร การจากไปเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด กิ่งไม้ในกระป๋องเหล็กเริ่มเดือดแล้ว โจฟูใช้ผ้ากรองสิ่งสกปรกออก ยังไม่ทันได้ดื่มสักอึก ก็โดนลวกจนหกหมด วันนี้แคลอรี่ของโจฟเสียเปล่าแล้ว โจฟทำหน้าเหมือนหมดอาลัยตายอยาก วาดเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาไร้ค่า อยากชวนเขาย้ายบ้านไปด้วยกัน แต่โจฟยังคงจดจ่อกับอาหารจานดำของเขา วาดไม่อยากมองเลย ตอนพักกลางวัน โจฟถามทุกคนว่าอยากไปขุดแมงป่องด้วยกันไหม แต่ไทเออร์คิดว่า พรุ่งนี้ต้องย้ายบ้านต้องประหยัดแรง มีแค่โจฟเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองหิวแค่ไหน เฮทิปัสเอาเมดิกวัน โจฟเป็นลมล้มลงพื้นทำให้ไทเออร์ตกใจมาก หัวของเขาชนจนเป็นก้อนใหญ่ ไทเออร์อยากเรียกหมอแต่โจฟห้ามไว้ บางทีเขาอาจจะหมดสติไปแล้ว ไทเออร์บอกให้เขากลับไปพักผ่อน ในบรรดาผู้แข่งขันทั้งหมดโจฟหิวที่สุด เขามักจะอยากหาอะไรกินอยู่เสมอ หมอเข้ามาตรวจร่างกายให้โจฟ เป็นอาการวูบหมดสติ เดี๋ยวฉันจะวัดความดันเลือดให้คุณ ไม่มีอาการเห็นจุดหรือ ไม่มีอาการมองเห็นภาพเบลอคุณเห็นรอยขีดข่วนในตาฉันไหม มันเป็นรอยตื้นๆ อาจจะมีรอยถลอกบ้างฉันไม่แน่ใจ เราสงสัยว่าเขาอาจจะมีอาการเพลียจากความร้อน เขาต้องดื่มน้ำให้เพียงพอให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หน้าผากของโจฟมีรอยถลอก หมอคิดว่าเขาอาจจะเป็นลมแดด แค่ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆก็พอ ตราบใดที่คนยังไม่ตายก็ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นทีมงานจึงไม่ได้บังคับให้โจฟถอนตัวจากการแข่งขัน เทียยกน้ำมาให้เขาดื่ม ว่าดูเหมือนจะหึงเล็กน้อย ผู้หญิงที่เคยเป็นของเขาคนเดียวตอนนี้ต้องแบ่งให้คนอื่น มันก็อดรู้สึกไม่พอใจไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องย้ายบ้านแล้ว ไทเออร์แบ่งเนื้อแห้งให้โจฟ ไทเออร์คิดว่าโจฟต้องการพลังงานมากกว่า โจฟต้องการพลังงานแล้วนวัดล่ะ การปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรมของไทเออร์ดูเหมือนจะให้ความรักทั้งหมดกับโจฟ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ โจฟตระหนักถึงความหมายของชีวิต บางครั้งต้องพึ่งพาคนอื่น ถ้าครั้งนี้นาวาดไม่อยู่ โจฟอาจจะจบเหตุจริงๆ เขาเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของทีมมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกที่สับสนมาหลายวันในที่สุดก็คลี่คลาย มันก็แค่ดินแดนร้างและถึงเวลาที่ต้องไปต่อ คุณพร้อมจะไปหรือยัง เหมือนกับว่าฉันอยากจะทิ้งที่นี่ไว้ข้างหลัง ฉันพร้อมที่จะไปแล้ว โจฟในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะออกไปกับพวกวา เมื่อได้ยินโจฟพูดแบบนั้น ทั้งเทลและพวกวาก็รู้สึกดีใจ วาเองก็หวังว่าโจฟจะไปด้วยกันอยู่แล้ว แม้จะเจอเรื่องอะไรก็สามารถเผชิญหน้าด้วยกันได้ นี่คือความหมายของรายการ Naked and Afraid XL ความตั้งใจของโจฟที่จะจากไปทำให้วาดดูเหมือนเห็นแสงสว่าง ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเขา การจากไปคือทางออกที่ดีที่สุด วาดมีความคิดที่จะย้ายที่อยู่ แต่ปัญหาตอนนี้คือพวกเขาหิวมาก การอพยพต้องใช้พลังงานมาก พวกเขาที่อดอาหารมา 22 วันไม่กล้าขยับตัวเลย แต่ถ้าไม่ออกเดินทางตอนนี้ พวกเขาก็จะอดตายอยู่ที่นี่ เวสและเควินเห็นด้วยที่จะย้ายที่อยู่ ก่อนจะย้ายพวกเขาตัดสินใจลองเสี่ยงครั้งสุดท้าย เพื่อดูว่าจะสามารถจับสัตว์เล็กบางตัวมาช่วยเพิ่มพลังได้ไหม ฉันสงสัยว่าพวกเขาไม่มีสมองในหัวหรือเปล่า มีธนูอยู่แท้ๆแต่ไม่ไปล่าสัตว์ จระเข้ใกล้จะอดตายแล้ว จึงคิดที่จะสร้างกับดักเพื่อการล่าสัตว์ เคลลี่วินวางแผนจะทำกับดัก4ตัวอักษร กับดักแบบนี้เป็นที่พบเห็นบ่อยในการเอาชีวิตรอดในป่า ใช้กิ่งไม้วางอย่างชาญฉลาดเพื่อยกหินขึ้น กับดักแบบนี้ใช้จับสัตว์ขนาดเล็กเป็นหลัก เมื่อสัตว์เหยียบกิ่งไม้ จะถูกหินโจมตี เวสและเคลลี่วินต่างก็กำลังวางกับดัก4ตัวอักษรนี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการล่าสัตว์สำหรับพวกเขาการจำกัดแบบนี้ก็แค่เดินเล่น เคลวินเห็นกระรอกกลุ่มหนึ่งที่นี่ ที่แบบนี้ก็มีกระรอกด้วยเหรอ เวสย้ายอีกก้อนหนึ่งมา เขาเลือกที่ริมฝั่ง วางกับดักใกล้แหล่งน้ำ เป็นการเลือกที่ฉลาด เวลาที่เหยื่อมาดื่มน้ำ ก็จะกินของว่างนิดหน่อยก่อนกลับ หากเหยื่อสนใจเด็กเล็ก กับดักจะทำให้ถูกหินทับ เวสอยากจับกระรอกมากิน หวังว่ากับดักล่าสัตว์ของพวกเขาจะได้ผล พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อันตรายกำลังจะมาเยือน มนุษย์ก็เข้าไปอยู่ในกรงเหล็ก พวกเขาไม่มีเวลาตัดต้นไม้เพื่อสร้างรั้วล้อมกรงเหล็ก สตีเวนกังวลว่าสัตว์ร้ายจะยื่นมือเข้ามาในรั้วโจมตีพวกเขา พวกเขาไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในคืนนี้ ท้องฟ้ามืดลงอย่างรวดเร็ว หมาล่าเนื้อออกมาเดินเล่น กองไฟในกรงเหล็กคือสิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย ตำแหน่งของพวกเขาอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นสถานที่ที่อันตรายมาก ในตอนกลางคืน จะมีสัตว์นักล่าจำนวนมากมาที่แหล่งน้ำเพื่อดื่มน้ำ แฟรงค์เห็นปลาดุกเคลื่อนไหวอยู่บนผิวน้ำ เขาและอลิสาถือธนูออกไปล่าสัตว์ แฟรงค์เล็งยิง เขายิงโดนปลาดุกจริงๆ ปลาดุกตัวนี้ดูตัวใหญ่ทีเดียว ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าคืนนี้จะได้กินปลาย่างเป็นมื้อดึก พวกเขาออกจากบรรยากาศที่ตึงเครียดในทันที และดื่มด่ำกับความสุขจากปลาดุก นำปลาดุกไปย่างบนตะแกรงเหล็ก การต้อนรับสมาชิกใหม่ จะขาดอาหารมื้อหนึ่งไม่ได้เลย เนื้อปลาดุกนุ่มลื่นมาก พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับมื้อค่ำในกรง คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ทีมวาจือจะอยู่ที่นี่ พรุ่งนี้พวกเขาจะย้ายไปที่ใหม่ สำหรับโจฟนี่เป็นความท้าทาย การมาของวาจือและไทเออร์ได้เปลี่ยนความคิดของโจฟ เขารู้สึกขอบคุณความทุ่มเทของเพื่อนร่วมทีม เวลาประมาณตีหนึ่งปลาดุกรู้สึกพอใจที่ดึงดูดสุนัขล่าเนื้อมาได้ สุนัขล่าเนื้อมักจะปรากฏตัวเป็นฝูง สตีเวนและพวกเขาตื่นตัวทันที แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในกรงเหล็กแต่สัตว์รอบๆมีจำนวนมากเกินไปแม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาก็ยังกลัวจนไม่กล้านอน เวลาผ่านไปถึงวันที่ 23 วาสู้ตื่นขึ้นมาแต่เช้า วันนี้พวกเขาวางแผนจะย้ายที่อยู่ เมฆบดบังแสงแดดโดยตรง นี่เป็นประโยชน์มากสำหรับการย้ายบ้านของพวกเขา ก่อนออกเดินทางพวกเขาตรวจสอบแผนที่ว่าคิดว่าพวกเขาควรเดินตามเส้นทางน้ำ ระหว่างทางแน่นอนว่ามันอันตรายมาก กลัวอันตรายไม่มีประโยชน์ การแก้ไขอันตรายเป็นสิ่งที่อร่อย เขานำของทั้งหมดเตรียมออกเดินทาง การเดินเท้าครั้งนี้พวกเขาต้องเดิน 11 ไมล์ นี่เป็นระยะทางที่ยาวมาก พวกเขาเตรียมของไว้มากมาย รวมถึงรถเข็นห่วยๆนี้ด้วย การเข็นรถเข็นเพื่อเอาชีวิตรอดดูเหมือนจะสมเหตุสมผล ไทเออร์คิดว่ารถเข็นไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมนี้ มีแต่คนบ้าที่จะเข็นรถเข็นเพื่อเอาชีวิตรอด แต่โจฟคนบ้าคนนั้นกลับชอบมันมาก ในสายตาของไทเออร์และว่าโจฟเป็นคนแปลก ในสายตาของฉันเขาก็มาสร้างเสียงหัวเราะ พวกเขามีโอกาสสูงที่จะเจอคู่หูตีเว่น เมื่อคืนนี้นอนในกรงไม่ค่อยสบายใจ การเอาชีวิตรอดในแอฟริกา หนามบนต้นอากาเซียมีประโยชน์มาก สตีเว่นเก็บหนามบางส่วน นำหนามมาล้อมรอบกรง นี่สามารถป้องกันสัตว์เข้ามาใกล้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันไม่ค่อยชอบนอนในกรงเท่าไหร่แต่ มันเป็นที่มืดและน่ากลัวข้างนอกนี้แหละ เมื่อคืนเราได้ยินเสียงไฮยีน่า ดังนั้นเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำให้มันได้ผล สตีเว่นยังตัดใบไม้บางส่วน การคลุมกรงสามารถช่วยบังแดดได้ ใบของพืชที่เติบโตในแอฟริกามักจะมีขนาดเล็ก ดังนั้นจึงไม่สามารถเด็ดใบได้ ต้นไม้จึงมักตาย เพราะใบเล็กเกินไป สตีเว่นวางกิ่งไม้อย่างสม่ำเสมอบนกรงเหล็ก พวกเขารู้ดีถึงความสำคัญของหลังคาที่พักพิง ก่อนหน้านี้ไม่มีหลังคา พวกเขาต้องทนทุกข์จากฝนตกหนักหลายวันติดต่อกัน ความลำบากนั้นมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่เข้าใจ อลิซาไม่อยากเผชิญกับมันอีกแล้ว พื้นที่ของกรงเหล็กไม่ได้ใหญ่ พวกเขาปูใบไม้เต็มพื้นที่อย่างรวดเร็ว แฟรงก์ก็เริ่มชอบกรงเหล็กนี้แล้ว และรู้สึกสบายในนั้น เห็นได้ชัดว่านี่เป็นผลทางจิตวิทยา แม้จะตกแต่งอย่างไร ก็ยังไม่พ้นการอยู่ในกรงเหล็ก สัตว์ที่มองจากภายนอก การกระทำที่กลับตาลปัตรนี้ กลุ่มวาดเดินไปแล้ว2 ไมล์ หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นพวกเขารู้สึกร้อนมาก จอฟผลักรถเข็นทำให้เดินลำบากขึ้น เกือบทุกสิ่งของถูกวางไว้บนรถเข็น พื้นไม่เรียบทำให้ผลักได้ยาก ยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกมากมาย พวกเขาไม่กล้าเดินเร็ว ทายใช้ไม้ช่วยจอฟเคลียร์ก้อนหิน สิ่งของทั้งหมดบนรถเข็นนี้ สำหรับจอฟแล้วมันคือขยะที่มีค่า วาดเดินนำหน้าไปเร็วกว่า จอฟถูกขวางทางด้วยท่อนไม้ ลินอี้ไม่ได้หนักจริงๆ แค่จอฟร่างกายอ่อนแอเกินไปเท่านั้นเอง รถเข็นของจอฟมักมีปัญหาตลอด ไทเริ่มหงุดหงิดมากแล้ว เดิมทีก็เดินช้าอยู่แล้ว จอฟทำให้เวลาถอนตัวของทีมช้าลงอย่างมาก เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เราทำล้อหาย เก้าอี้รถเข็นของจอฟพังอุปกรณ์กระจายเต็มพื้น นี่เป็นปัญหาแน่นอนที่ส่งผลต่อความคืบหน้า ยิ่งช้าก็ยิ่งเสียพลังงานมากขึ้น แต่จอฟไม่คิดว่านี่เป็นปัญหาอะไร ยังไงเก้าอี้รถเข็นนี้ก็เหมือนชีวิตของเขา หลังจากซ่อมแซมชั่วคราว พวกเขาก็เข็นเก้าอี้รถเข็นเดินหน้าต่อไป กล้องเปลี่ยนมาที่ฝั่งเวส พวกเขากำลังตรวจสอบกับดักล่าสัตว์แต่ไม่ได้จับอะไรเลย มันน่าผิดหวังจริงๆ ไม่ได้โปรตีนเลย เวสตัดสินใจกินใบไม้ ใบโมปานีนี้กินได้ แต่กินมากไม่ได้ ให้พลังงานกับร่างกายได้บ้าง ใบโมปานีมีรสชาติแรงมาก ถ้าไม่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เวสคงไม่อยากลองกินใบไม้นี้ ระยะทางเดินไกลมาก ตอนนี้ยังพอทนได้ กินเยอะขึ้นหน่อย ตอนนี้ร้อนมากร้อนจริงๆ ร้อนเหมือนวาซาบิเลย เควินไปตรวจดูสายเบ็ด นี่คือความหวังเดียวของเขาแล้ว น่าเสียดายที่จับอะไรไม่ได้เลย จระเข้อยู่ตรงริมฝั่ง บางทีเขาอาจเป็น NPC คนเดียวที่ยังไม่ตายก็ได้ วาดและพวกเขาเดินมาตลอดทั้งเช้าแล้ว ตอนนี้พวกเขาทั้งหิวและเหนื่อย วาดตรวจสอบแผนที่และสภาพแวดล้อมรอบๆ ที่นี่มีพืชพันธุ์หนาแน่น วาดคิดว่านี่เป็นสัญญาณที่ดี หลังจากพักสั้นๆ พวกเขาก็เดินหน้าต่อ เราเดินป่ามานานมากจนรู้สึกเหมือนตลอดไป ฉันเหนื่อยมากจนถึงที่สุดแล้ว วาดเป็นตำนาน และการตัดสินใจของเขามีเหตุผล มันรู้สึกเหมือนกับว่า เรากำลังเดินเตร็ดๆโดยไม่มีจุดหมายในเวลานี้ แต่สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เมื่อวาดเห็นที่พักปรากฏขึ้นตรงหน้า พวกเขามาถึงที่ที่ทีมของสตีเวนเคยอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ สวัสดี สวัสดี ทีมของสตีเวนได้ย้ายออกไปนานแล้ว ข่าวดีก็คือพวกเขาสามารถใช้ที่พักนี้ได้ ข่าวร้ายก็คือ พวกเขายังต้องเดินอีกครึ่งวันกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ในที่พักมีข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์บางอย่าง พวกเขากำลังเยี่ยมชมที่พักนี้ ไม่รู้คิดว่าเป็นบ้านของทรานส์ฟอร์เมอร์ เควินเจอกระดูกของแบล็กสปอตบนพื้น และเครื่องพ่นมูลวัว จากหลักฐานต่างๆที่นี่แสดงให้เห็นว่าทีมก่อนหน้านี้น่าจะอยู่ได้ดีทีเดียว ที่นี่มีที่พักที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาสามารถเลือกเดินทางต่อ หรือพักค้างคืนที่นี่ จอฟกับไทเลือกที่จะพักค้างคืน หลังจากเดินมาหลายชั่วโมง พอได้นั่งพักแล้วก็ไม่อยากลุกไปไหน ที่พักแห่งนี้ดีมาก ไทไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงจากที่นี่ไป มันต้องมีเหตุผลบางอย่าง ไทคาดว่าพวกเขาถูกผู้ล่าขับไล่ ถ้าเป็นแบบนั้น มันก็น่ากลัวนิดหน่อย วาดไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาต้องย้ายบ้าน ถ้าบางครั้งต้องย้ายเพราะอันตราย งั้นการอยู่ที่นี่ก็อาจจะอันตรายด้วย โจฟไม่ได้คิดมากขนาดนั้น ยังไงก็รอคืนนี้ก็รู้แล้ว นี่มันเหมือนเอาชีวิตมาเสี่ยง การตายเหล่านี้หมายถึงอะไร ตอนกลางคืนพวกเขานอนในที่พักพิง แม้ที่นี่จะไม่มีหลังคากันฝน แต่ที่พักพิงนี้มีการป้องกันที่แข็งแกร่งมาก แค่ผ่านคืนนี้ไปอย่างปลอดภัยก็พอ สตีเว่นและพวกเขานอนอยู่ในกรง รอบๆมีแต่เสียงคำรามของสัตว์ มีสิงโตตัวหนึ่งปรากฏตัวใกล้ๆ แม้จะรู้ว่ากรงนั้นปลอดภัย แต่ก็ยังกลัวจนหลับไม่ลง รอบๆยังมีหมาไฮยีน่าอีกมาก สตีเว่นคิดว่าสุนัขล่าจะฉีกแขนขาของพวกเขาออก การได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ใกล้ๆแบบนี้ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและประหม่าอย่างมาก ตอนกลางคืนสัตว์ทั้งหลายกำลังจัดปาร์ตี้ แค่ฟังก็รู้สึกหวาดกลัวแล้ว เข้าสู่วันที่ 24 เช้านี้โจฟเริ่มเก็บของตั้งแต่เช้าตรู่ วันนี้พวกเขายังคงอพยพต่อไป วันนี้อากาศดีมาก พวกเขากำลังศึกษาเส้นทางบนแผนที่ วางแผนเดินทางไปยังแหล่งน้ำสุดท้าย ระยะทางนี้ต้องเดิน7 ไมล์วาดกับพวกเขาชอบที่พักพิงนี้มาก แต่ตอนนี้พวกเขาต้องอพยพออกไป ที่พักพิงที่สวยงามแบบนี้ต้องถูกทิ้งร้าง วันนี้ต้องเดินไกลกว่าวันเมื่อวาน ของที่เก็บไว้ก็เยอะพอแล้ว แต่พวกเขายังอยากเอาของเพิ่มอีก เอาของพวกนี้ไปจะมีประโยชน์อะไร จอฟเก็บของทุกอย่างที่พอจะเอาไปได้ เขาเก็บของจนเต็มรถคันใหญ่ นี่มันเหมือนรถเข็นช้อปปิ้งกลางป่า เตรียมของจากร้านปลอดภาษีมาหมด พวกเขามุ่งหน้าไปยังแหล่งน้ำสุดท้าย เพื่อสิ่งนี้พวกเขาวางแผนจะออกเดินทางอีกครั้งพรุ่งนี้ ทรัพยากรที่นี่ขาดแคลนมาก ถ้าไม่ไปตอนนี้อาจจะอดตายที่นี่ กับดักล่าสัตว์ที่วางไว้ก็ไม่ได้ผล ไปที่แหล่งน้ำหลายครั้งก็จับปลาไม่ได้เลย จระเข้อยู่ตรงหน้าพวกเขาแต่กลับให้โอกาส พวกเขาไม่ได้เรื่อง ก่อนมาบอกว่าเป็นนักล่ามือฉมัง พอมาถึงกลับไม่กล้าจับแม้แต่จระเข้ ตกปลาติดต่อกัน 24 วัน ไม่ได้ปลาสักตัว น้ำในแอ่งเล็กๆนี้ ฉันตักน้ำสาดวันละถัง 10 กว่าวันก็สาดจนหมดแล้วจับปลา ในช่วงที่พวกเขาหมดหวังที่สุด ลีเซียนก็เริ่มมีปฏิกิริยาในที่สุด วิสลายกเต่าขึ้นมา นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาล่าสำเร็จ เต่าตัวนี้จะให้พลังงานสำหรับการอพยพในวันพรุ่งนี้แก่พวกเขา แม้ว่าเนื้อจะมีไม่มากนัก แต่การกินอะไรบางอย่างก่อนออกเดินทางเป็นธรรมเนียม วาซี่เดินมาแล้ว 3.2 ไมล์ วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าเมื่อวาน พลังงานสามารถประหยัดได้อย่างน้อยเศษ1/3 วาซี่รู้สึกว่าใกล้ถึงจุดหมายแล้ว จอฟกำลังเข็นรถเข็น จริงๆแล้วคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือเขา ตอนนี้น้ำตาก็ได้แต่กลั้นไว้ พวกเขาเดินมาได้ 7.1 ไมล์แล้ว ทารกในครรภ์รู้สึกว่าเดินมานานมากแล้ว เขาไม่รู้ว่าต้องเดินอีกนานแค่ไหน แค่เดินตามวาดไปเรื่อยๆ เขายังถือว่าดีอยู่ ข้างหลังยังมีชายชรากำลังเข็นรถอยู่ เขาเดินไปเหมือนซอมบี้ตลอดทาง กล้ามเนื้อของร่างกายได้สร้างความจำขึ้นมาแล้ว แค่ตามแก๊สไปตลอดทางก็พอ น่าสงสารชายชราที่กำลังเข็นรถ ไม่นานพวกเขาก็มาถึงแหล่งน้ำใหม่ ที่นี่มีที่กว้างขวาง ทีมของแก๊สและทีมของสตีเวนได้รวมตัวกันในที่สุด ทุกคนตื่นเต้นกันมาก พวกเขารวมกันเป็นพลังใหม่ เสือดาวเห็นแล้วยังต้องสั่นกลัว แก๊สกับสตีเวนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเขาเคยร่วมกันท้าทายการเอาชีวิตรอดในป่าถึง 60 วัน สองหนุ่มสุดแสบเจอกันก็ต้องมีการปะทะกันแบบสนุกสนาน พวกเขาเริ่มทำความรู้จักสถานการณ์ของกันและกัน พูดง่ายๆก็คือคุยโอ้อวดกันไปมา รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เจอกับทุกคน ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทุกคนต่างก็หาเพื่อนคู่ใจได้แล้ว อลิซารู้สึกโชคดีที่ตัวเองได้เป็นหนึ่งในสองผู้หญิงในฤดูกาลนี้ พวกเขาเป็นตัวแทนของพลังหญิง แฟรงค์และโจฟเป็นกำลังหลักของทีมตอนอพยพพวกเขาแบกสัมภาระที่มีค่า โจฟบอกกับแฟรงค์ว่าเขาอยู่รอดมาได้คนเดียว 17 วัน ทำให้แฟรงค์รู้สึกประหลาดใจ เมื่อเห็นโจฟนำของมาเยอะขนาดนี้ เขาสาบานว่าจะทำบาร์บีคิวให้โจฟกิน เมื่อวาดเห็นพวกเขาอยู่ในกรงครั้งแรก เขาเองก็รู้สึกไม่น่าเชื่อเช่นกัน คนปกติจะถูกขังในกรงได้อย่างไร สตีเวนแนะนำที่พักพิงของเขาให้ทุกคนรู้จักกลุ่มละ 6 คน มีไหวพริบพอที่จะทำให้สัตว์ป่าเละเทะ เว้นแต่พวกเขาจะไม่มีสมอง พื้นที่ในกรงมีจำกัด ทุกเตียงต้องถูกวางแผนอย่างดี ผู้ชาย 4 คนผู้หญิง 2 คนอาศัยอยู่ในกรงเหล็ก ถ้าผู้กำกับเห็นฉากนี้ คงจะคิดถึงพล็อตเรื่องใหม่อีกแน่ คนเยอะขึ้นต้องวางแผนตำแหน่งกองไฟใหม่ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาไม่ตัดต้นไม้ที่เป็นเศรษฐกิจเพื่อขยายพื้นที่ป้องกัน คนกลุ่มหนึ่งมัวแต่คุยกันอยู่ที่นี่ ฟ้ายังไม่มืดก็ไม่ไปจับปลา หรือมีอะไรที่น้อยกว่าการที่คนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกัน กินปลาย่างในที่พักพิง หลังจากฟ้ามืด เวสกับพวกเขาก็จัดปาร์ตี้ย่างเนื้อในที่พักพิง บนตะแกรงมีเนื้ออย่างเต่าหลายชิ้นเวสคิดว่านี่มีมูลค่า1 ล้านดอลลาร์ เนื้อเหล่านี้จะให้พลังงานสำหรับการย้ายบ้านพรุ่งนี้ หิวมานาน ในที่สุดก็ได้กินเนื้อย่าง เนื้อเต่านุ่มมาก แม้ไม่มีเครื่องปรุง เวสก็ยังรู้สึกว่าอร่อย คืนนี้แม้จะไม่อิ่ม แต่ก็ได้ลิ้มรสชาติ หลังจากกินอิ่มก็พักผ่อน กลุ่มพี่หลงที่นี่คึกคักมาก แม้ว่าทุกคนจะหลับไปแล้ว ข้างนอกมีสัตว์มากมาย พวกเขาได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ต่างๆ ที่น่ากลัวที่สุดคือช้าง ช้างสามารถทำลายกรงเหล็กนี้ได้อย่างง่ายดาย พวกเขานั่งอยู่ในกรงไม่กล้าหายใจแรง การยั่วช้างให้เข้ามาไม่ใช่เรื่องดีแน่ อลิสาได้ยินเสียงช้างร้อง รู้สึกว่าช้างตัวนี้โกรธมาก ถ้าช้างมาจู่โจมพวกเขาจริงๆ พวกนี้ทั้ง6คนคงโดนเหยียบจนแหลก เวลามาถึงวันที่ 25 ไทยตื่นแต่เช้า เมื่อคืนเขานอนไม่ค่อยหลับ ทุกคนเบียดกันอยู่ในกรง มีช้างป่าเยอะมากแถวนี้ ไทยออกไปสำรวจข้างนอก จริงๆ แล้วสภาพแวดล้อมที่นี่ดีมาก เป็นภาพที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดตอนนี้ คือทำให้ที่พักพิงปลอดภัยยิ่งขึ้น วันนี้เป็นวันที่ทีมของวิสย้ายบ้าน พวกเขากำลังจะไปยังแหล่งน้ำสุดท้าย มีเศษเหล็กกองอยู่บนพื้น พวกเขาคงไม่คิดจะทำไร่ในแอฟริกาหรอกนะ ของเยอะขนาดนี้วิสไม่รู้จะเอาอะไรไปบ้าง เลือกไม่ถูกอีกแล้ว รู้สึกว่าทุกอย่างมีประโยชน์มาก จริงๆ แล้วเอาไปหมดก็ไม่ได้หนักอะไร สองคนนี้ไม่มีความสามารถอะไรเลย ถ้าไม่บังเอิญเจอสัตว์ป่าลายดำกลางทาง สองคนนี้คงโดนเขี่ยออกไปนานแล้ว พวกเขาออกเดินทางพร้อมของทุกอย่างที่มี วิสคาดว่าทีมของตัวเองน่าจะตามหลังอยู่ ก่อนจะถึงจุดหมายใหม่ ทุกอย่างสำหรับเขายังเป็นเรื่องที่ไม่รู้ ทางฝั่งทีมที่เน้นพละกำลัง พวกเขาวางแผนปรับปรุงที่พักใหม่ คนเยอะขึ้นต้องขยายพื้นที่ สตีเว่นวางแผนที่จะสร้างพื้นที่ด้านหนึ่งของที่พักพิง พื้นที่นี้จะใช้สำหรับการอยู่อาศัย กองไฟจะอยู่ข้างนอกเพื่อประหยัดพื้นที่ภายในที่พักพิง ตอนนี้พวกเขามีคนเพียงพอ การสร้างที่พักพิงจะไม่ใช้เวลานาน ทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำงาน โจฟุไปสำรวจใกล้แหล่งน้ำ พบว่ามีฮิปโปอยู่ในน้ำ ฮิปโปเป็นนักฆ่าที่น่ากลัวที่สุดในแอฟริกา พวกมันมีอาณาเขตที่แข็งแกร่งมาก โจฟูไม่กล้าเข้าใกล้พวกมันเลย เขาสำรวจไปตามริมฝั่ง บนพื้นเต็มไปด้วยมูลสัตว์ทุกที่ นี่หมายความว่ามีสัตว์หลายตัวมาที่นี่เพื่อดื่มน้ำ โจฟูต้องการตั้งจุดล่าสัตว์ที่นี่ เขาตัดกิ่งไม้บางส่วนเพื่อพรางตัวเอง หวังว่าจะสามารถรอสัตว์ที่มาดื่มน้ำได้ เวสและพวกเขาเดินทางมาแล้ว 2.8 ไมล์ วันนี้อากาศร้อนจัด แต่ของพวกเขาไม่มาก ดังนั้นการเดินทางจึงค่อนข้างสบาย เวสเริ่มแสดงความยิ่งใหญ่ในฐานะผู้เล่นที่อายุมากที่สุดของฤดูกาลนี้ การที่เขายังอยู่ถึงตอนนี้ถือว่าเยี่ยมมากแล้ว ตอนบ่ายโมงครึ่ง พวกเขาเดินไปได้ 4.2 ไมล์ พืชพันธุ์ที่นี่เริ่มหนาแน่นขึ้น น่าจะถึงแหล่งน้ำในไม่ช้า ข้างหน้ามีภูเขาลูกหนึ่ง จากบนนี้สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมไกลๆได้ แต่บนภูเขาเป็นเขตของเสือดาว ถ้าเจอเสือดาวจะอันตรายมาก กระดูกที่เห็นได้ทั่วไปบนพื้น หมายความว่าสัตว์ที่นี่ไม่ธรรมดา พวกเขาเดินไปเรื่อยๆก็พบสิ่งผิดปกติบางอย่าง ข้างหน้ามีอาคารร้างอยู่หลังหนึ่ง พวกเขามาสำรวจที่อาคารนี้ ที่นี่ดูเหมือนโรงงานร้าง ที่นี่เคยเป็นลานที่ให้เงินน้อย แต่เดิมเป็นเขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่า แต่กระดูกสัตว์ที่กระจัดกระจายทำให้เวสรู้สึกว่าที่นี่น่ากลัว พวกเขาคาดว่าที่นี่ถูกทิ้งร้างเพราะขาดน้ำ เคลวินสำรวจในซากปรักหักพัง นอกจากอาคารแล้วไม่มีอะไรที่มีค่า พวกเขาเดินทั้งวันวันนี้ และคิดว่าจะค้างคืนที่นี่ อยู่ที่นี่จะตายเร็วกว่าเดิม การหาน้ำคือทางออกเดียว คนตัดไม้ล่าสัตว์อยู่คนเดียวใกล้แหล่งน้ำ ทาหน้าดำเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น มีไก่ฟ้าสองตัวเดินเข้ามา น่าเสียดายที่คนตัดไม้ยิงไม่โดน การล่าสัตว์ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด พลาดไปก็ต้องรอโอกาสหน้า น่าเสียดายที่วันนี้ไม่ได้อาหารกลับมาให้เพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมทีมกำลังจัดที่พัก คนเยอะมากเลยสร้างเสร็จเร็ว ทายสนใจเรือลำนี้มาก เขาคิดว่าข้างในอาจจะเป็นรังของปลาดุก คนที่เคยโดนปลาดุกกัดจะรู้ดีว่าปลาดุกชอบซ่อนตัวในน้ำที่มีร่มเงา เช่นใต้ไม้ผุและพืชที่คลุมบ่อ ตัวเมียจะดุร้ายหลังจากวางไข่ อาจจะโจมตีมนุษย์ได้ไอกำลังคลำใต้น้ำเรือ วาดและแฟรงค์มองทายจากฝั่ง สาวน้อยแสดงรูปร่างในน้ำ ก้นของเธอดูน่าหลงไหล ปลาดุกจับไม่ได้ คนบนฝั่งดูจนตาเป็นประกาย โจรกลับมาจากการล่า ไม่มีเหยื่อกลับมา ถือว่าออกไปถ่ายอุจจาระ พวกเขามีแจจับปลา แต่ทำไมไม่ลงน้ำจับปลา นั่งรอให้ปลาตกลงมาเอง บางครั้งฉันก็ไม่เข้าใจพฤติกรรมของพวกเขาเลย ไทยยืนอยู่บนเรือล่าสวาย เพื่อนร่วมทีมคิดว่าการทำงานในอากาศร้อนเป็นเรื่องไม่ฉลาด ท่าทางดูเท่ แต่ความเท่กินไม่ได้ ไทยยิงต่อเนื่องแต่ไม่โดนสวายสักตัว เพื่อนร่วมทีมก็ดูเขาชงเงียบๆ ไทยคว้าโอกาสทุกครั้ง ในที่สุดก็ยิงโดนสวาย คนกลุ่มหนึ่งดูอยู่ริมฝั่ง ความสำเร็จของไทยได้รับเสียงเชียร์จากเพื่อนร่วมทีม คืนนี้ได้กินเนื้ออย่างอีกแล้ว วิสและพวกเขายังคงเดินทางต่อ พวกเขามาถึงจุดหมายจากอีกทางหนึ่ง สตีเว่นรู้สึกประหลาดใจ ทำไมถึงมีคนจากที่อื่นมาที่นี่ด้วย ตอนนี้ทั้ง 3 ทีมรวมตัวกันสำเร็จ จำนวนสมาชิกทีมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่อไป พวกเขาจะอยู่รอดที่นี่ไปจนถึงวันที่ 35 อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของฉัน